สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะเกร็ดนะคะ ก่อนอื่นเราต้องจอดรถไว้ที่วัดสนามเหนือก่อน แล้วก็นั่งเรือข้ามฝั่งมา แล้วก็เช่าจักรยานปั่นมาที่บ้านธาตุดินค่ะ วันนี้เราจะเรียนแกะสลักเลเวล 2 และเลเวล 3 กันนะคะ อันนี้จะเป็นผลงานของคุณครูค่ะ คุณครูชื่อน้าปางนะคะ น้าปางก็จะแกะเป็นถ้วยขนมหวานค่ะ แบบนี้ก็คือยังไม่ได้เผานะคะ อันนี้ก็คือเราเริ่มเรียนเลเวล 2 กันแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้จะเป็นลายบัวเหมือนเดิม แต่ว่าจะแตกต่างกับเลเวล 1 ในครั้งที่แล้ว จะมีการเพิ่มเป็นรายละเอียดมากกว่าเดิมมากๆเลย เพิ่มรายละเอียดแล้วก็อาจจะเพิ่มเป็นฉลุที่แตกต่างจากครั้งที่แล้วอะค่ะ ลายที่ 2 เราก็จะเพิ่มรายละเอียด น้าปางก็จะสอนเกี่ยวกับการแกะลายแล้วก็ดูลายว่าลายแบบนี้ต้องเริ่มต้นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งวันนี้เราใส่รายละเอียดกับเลเวล 2 ไปค่อนข้างเยอะมากๆ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของเราด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกฝนมันบ่อยๆ เสร็จแล้วค่ะเลเวล 2 ต่อมาเราเป็นเลเวล 3 เลเวล 3 นี้ก็ยังคงเป็นลายบัวอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มรายละเอียดมากเลย เพิ่มไปมากมากกว่าเลเวล 2 อีกนะคะ แล้วก็น้าปางก็จะสอนฉลุที่เป็นลายกระหนกเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เป็นฉลุที่เป็นฉลุที่ต่างจากครั้งที่ 2 อะค่ะ อันนี้ก็เป็นเสร็จแล้วเลเวล 3